สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะครับ เราจะมารีวิวบ้านของผมกันนะครับทุกคน นี่บ้านผมเอง เว้ย รู้สึกเหมือนมีของ แบบ ชัดเจน แป๊บนะ คิดแป๊บ ผมรู้แผนผมรู้แล้วจะทำยังไง โอเค เสร็จแล้ว อันนี้คือห้องผมนะทุกคน มันห้องแบบด่านฟ้าโดยใช้ยิงธนู ปัง ปัง แล้วผมไม่รู้นะมีท่าไหนอาเพียว อยู่ไหนวะมันไปไหนวะ ชาอาเพียว เอ้ย หายไปตรงนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวผมนอนก่อนนะกัน โอเค ตื่นมาแล้ว ขอกเพียว ขอกเพียว มันไร ถ้าไม่หมดรู้กัน อุ้ยเติมที่ขุด เพชรเราหมดยังวะ ใช่เชียเพชรเราหมดบ้าน ถ้าเอาจริงดิ ก็ได้วะ เริ่มคราฟที่ขุดตั้งแต่ที่ขุดหินลงมาเนี่ย มันได้20ขั้น ไอ้เหี้ย มาดิ
จากนั้นชมฟังการดำเนินโครงการส่วนของประเทศไทย
โอเค อี เออมาดิ อันนี้ที่ฟาร์มเลเวลนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไป เหมืองก่อนแล้วกันนะทุกคน
เมื่อปี 2567 มีผู้นำชุมชนและเกษตรกร
ไปเหมืองแต่ขอครับที่ขุด หินแป๊บ
เข้าร่วมกิจกรรม3คน ศึกษาดูงานการ
ตุ๊เบียฮะ เชื่อม ก็ อาวุธ ที่ขุดหิน
นางสาวพัฒนาเฉลิมยาติวงศ์เครือข่ายเกษตรกรลำลูกกาตัวแทนเกษตรกร
อ่ะ อย่าไม้หมดบ้านอีกแล้ว
ทำเกษตรของตนเอง
ดูกล่องดิว่ามีของเหลือไหม
รายได้ไม่เพียงพอ ศึกษาที่ศูนย์
ของเหลือเต็มเลย มาถึงของอย่างอื่นนะไม่ใช่ของผม กล่องนี้ก็โล่งเปล่าขวด
ไม้ดอกเลี้ยงไก่ไข่และขุดสระเลี้ยงปลาอีก ส่วนปลูกข้าว ทางศูนย์ให้คำแนะนำและรับซื้อผลผลิตไปจำหน่าย มีรายได้ที่มั่นคง เป็นตัวอย่างให้คนมาศึกษาดูงาน
เอาของดีเก็บไว้ในนี้
การพัฒนาชนบทเป็นพระราชกรณียกิจที่สำคัญของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
แล้วก็ไปตัดไม้กัน ไม้หมดบ้านแล้วนะ
ราช กุญแจสำคัญคือการให้เกษตรกรมีความรู้
เอ๊บ
ความร่วมมือครั้งนี้ช่วยให้เกษตรกรได้เรียนรู้เทคโนโลยีนวัตกรรม และแนวปฏิบัติที่ทันสมัยจากต่างประเทศ
เดี๋ยว
เปิดมุมมอง สร้างแรงบันดาลใจให้นำไปพัฒนาชุมชน
อุ๊ย
เพื่อยกระดับภาคเกษตรกรรมไทย เกษตรกรดีขึ้น เกษตรกรก็ดีตามไปด้วย ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมที่เข้มแข็ง ภาครัฐควรใส่ใจและพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรให้มากขึ้น เวลา 13:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารห้องสมุดมหาวิทยาลัยภูมิศาสตร์ปักกิ่ง มหาวิทยาลัยมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นำเสนอความเป็นมาตั้งแต่ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหมายว่าเรียนรู้เพื่อเป็นครูปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้คนส่งเสริมการพัฒนาตนเองและสังคม จัดนิทรรศการเพื่อรวมผลงานของอาจารย์นักวิชาการของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ความผูกพันของอาจารย์และลูกศิษย์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ครูรุ่นต่อๆมา และนิทรรศการความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและนวัตกรรม การเป็นครูสิ่งสำคัญต้องมีวิชาการก่อนถึงจะเป็นครูได้
ครับละ ครับ
ความเป็นครูเป็นสองส่วน
ที่ขุด
คือการสอนวิชาการและความประพฤติ
หินเอา หินต้องเป็นหินแบบนี้เนี่ยนะ
ปี 2568
ได้เดี๋ยวรู้กัน
ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ห้องสมุดมหาวิทยาลัยภูมิศาสตร์ปักกิ่งจัดนิทรรศการพิเศษหนังสือเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยกว่า 50 เล่ม ประกอบด้วยหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หนังสือไทยศึกษาเกี่ยวกับกฎหมายไทย ประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา การศึกษา ภูมิศาสตร์ วรรณกรรม ศิลปะ การเมืองและภาษา ส่วนพิพิธภัณฑ์หนังสือเรียนจัดแสดงหนังสือเรียนสำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐานในปัจจุบัน
โอเคต่อไปไปลงเหมืองห้องที่ผมทำไว้
แรกตั้งแต่การสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน
เมืองผมอยู่ไหนวะ เมือง
การพัฒนาภาษา
ไอเหมือง
จีน หนังสือเรียนที่อาจารย์จากมหา
มันก็โตมาอยู่ตรงนี้เร็ว
สำหรับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มหาวิทยาลัยรวบรวมไว้ในศตวรรษที่ 21 ได้รับรางวัล National Textbook of Collection Award แสดงถึง
เหมืองไม่ได้อยู่ตรงนี้มันเป็นแค่หลุมธรรมดา
ของมหาวิทยาลัยมีส่วนร่วมในการปฏิรูปการศึกษาของจีน อีกส่วนที่ให้ความสำคัญคือเอาหนังสือเก่ามาถ่ายรูปและพิมพ์ทำเป็นหนังสือใหม่
อะไรวะ
การใช้เทคโนโลยีถ่ายทอดวิชาการ ส่วนพิพิธภัณฑ์หนังสือพิมพ์โบราณรวบรวมวรรณกรรมคลาสสิกของจีน
ไอ
ความทรง
ผมบันทึกความเร็วไม่ได้งั้นผมตัดไป ตอน นั้นก็แล้วกันนะครับ โอเคกลับมาได้ละ โอ้โห เหล็กเพียบ เฮ้ยเหล็กโอ้เจอเหล็กเยอะจัด ขอขุดสัก หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ โอ้ย เยอะเกิน หก แปด โอเค ต้องเหลืออีกน้อยหน่อย ไม่ใช่ใช่ โอเค ได้ละ 9 10 11 12 13 14 15 16 มีฐานซะด้วยแต่เราไม่เอานะบ้านเราก็มีฐาน โอ้โห 20 20 21 โอเค เอาอะไรเหล็กมาคุ้มมาก อุ้ยแล้วลืมไป ลืมอุดรอยดู ฟังไป คุ้มขึ้น นี่ที่ฟาร์มเลเวลผม ถึงดูจะไม่ค่อยเหมือนกับของจริง แต่การลองนี่ ส่วนมากตกมันไม่ได้รอดนี่ ส่วนมากตกลงมาตาย บ้านเราก็เป็นแค่นี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชม